สบายดีสบิดายเนาะมื้อนี้ครัวสวนครัวจะพานักเรียนอ่าจัดกิจกรรมเล็กน้อยเนาะเออสมองว่างว่าซั่นซะและมื้อนี้ครูอ๊อดจะพานักเรียนเฮ็ดกิจกรรมอย่างหนึ่งเนาะเออแต่บ่ฮู้ว่าพวกเราจะพากันเฮ็ดหยังเออแต่ฮู้จักแต่ว่ามีประโยชน์เนาะไปเบิ่งกันเลยเอาต่อไปแม่นพวกเราจะมาพบกับกลุ่มเออหมักนาวแทนแทนแทนเฮ็ดไว้หมักเฟืองผัดกลุ่มหมักนาวมึงดูกลุ่มนี้มีจักสาวสี่สาว กลุ่มนี้มีสี่สาวเนาะแล้วก็สี่บ่าวเนาะสี่หนุ่มสี่มุม เอาสั้นต่อไปเพื่อบ่เสียเวลาพวกเฮามาทดลองการเฮ็ดไวน์หมักเฟืองกันเลยเนาะสั้นพวกเฮาสิได้ทดลองในแต่ละกลุ่มเลยเนาะขั้นตอนทำอิฐขั้นตอนทำอิฐอ่ามาพี่ดูลูก ปาด ปาดก้น ปาดหัวหมักเฟืองเนาะหลังหลังจากปาดก้นปาดหัวแล้ว พวกเฮาปาดหมักเฟืองน่ะเป็นเป็นแว่นแว่นเออได้แบบอานนท์นี่แหละเออเอาลูกปาดเป็นแว่นแว่นประมาณอยู่อ่าความหนาประมาณข้อมือนี่แหละลูกเอากลุ่มหมักนาวนี่เป็นจังใดลูกเออกำลังไปด้วยดีจบลายลูกพากันสามัคคีกันเนาะ
ก็มีแต่เฮานี่แหละบอกโอ้โหว่า
ในกลุ่มหันใด
มันจักมา
แต่ละกลุ่มก็ขมุกขมุมเนาะในการเฮ็ดไวน์นี่หันบ่บ่จำเป็นแต่ว่าหมากเฟืองเนาะหมากกล้วยก็ได้หมากนัดก็ได้เนาะแล้วแต่คะแนนเป็นหมากไม้ที่ว่ามีอารสหวานแด่ฝาดแด่ถือว่าได้เบิดกลุ่มนี้ได้ลูกมีมีดจักอันเออปาดก้นปาดหัวหลังจากนั้นก็มาเอาลงกระซามระมัดระวังมือเด้อลูกเอากลุ่มนี้ดำเนินไปฮอดไสแล้วลูกฮะโอ้ฮอดพักกันปาดแล้วเนาะลูกเออระวังมือหน่อยเด้อกลุ่มนี้สมานสามัคคีเนาะมีดคู่ดวงกลุ่มนี้ค่ะมีดคู่มือเด้อลูกเด้อมีดมีสี่ดวงสี่คนเด้อเออเอาผู้ชายสองคนนี่เห็นยังยืนให้กำลังใจบ่ลูกเกียมเนาะ
ให้กำลังใจ
เออให้กำลังใจกลุ่มนี้ไว้อหลีใกล้สิแล้วแม่นบ่
เจอแล้ว
มีฮอดผู้กินไปนำเป็นไอจิมมี่สมหรือหวานลูกสมมักเฟืองแม่ออสจะมีงาสมและก็งาหวานเด้ออันนี้แม่นเอามาแต่เฮือนในครูเนาะและจักหน่อยจะอธิบายแนะนำวิธีการมักไวน์หมักเฟืองเนาะถ้าสังเกตลูกๆหลานๆพวกเฮาซอยเหี่ยมห้อยซะก่อน เอาแต่ละกลุ่มถือว่าพากันใส่ศพมือเนาะผู้ใดสี่สลาวกับแม่นใส่ศพมือกระซ้ำนี่พวกเฮาล้างสะอาดแล้วเนาะเออเอาบัดนี้พวกเฮาถอกหมากเฟืองที่เฮาซอยนี่ลงไปเนาะเออในอัตราส่วนหมากเฟืองสามกิโลต่อกับน้ำตาลหนึ่งกิโลเนาะเอาเอาน้ำตาลลงลูกเอาจากนั้นพวกเฮาเอาน้ำตาลเนาะผสมลงแม่นใส่เบิดให้เข้าใจว่าหมักเฟืองสามโลน้ำตาลหนึ่งกิโลโห้ยลูกโห้ยให้มันถั่วลูกละเออโห้ยให้มันถั่วเออเยี่ยมเอาจากนั้นพวกเฮาสลาวเนาะสลาวให้เข้ากันบ่คั่นเด้อลูกสลาวให้เข้ากันเออ
อ๋อช่วงนี้แซ่บใส่น้ำตาล
อย่าเผาซีมก่อนเด้อสลาวถ่าเด้ออย่าให้มันบวบเด้อลูกเด้อกลุ่มนี้เป็นจังไดบิลลี่ไปด้วยดีคือเก่าเนาะลูกเออใส่ประมาณบ่ขั้นเด้อลูกสลาวสลาว
มือเดียวก็พอแล้ว
ใส่ใส่กระตุกเฮาเด้ลูกกระตุกเฮาเด้ใส่เอากลุ่มนี้ก็ใส่หมักเฟืองลงเนาะอัตราส่วนหมักเฟืองเท่าไรนี่ลูกสามกิโลเนาะต่อกับน้ำตาลหนึ่งกิโลเนาะเออใส่เบิดเด้อลูกเด้อให้ถึงอัตราส่วนมันเด้อเอากลุ่มนี้เป็นจังไดลูกกำลังสิเตรียมขั้นตอนมียังแน่มีหมักเฟืองเท่าไรนี่ลูกหมักเฟืองจักกิโล
สามโล
เออสามกิโลต่อกับน้ำตาลหนึ่งกิโลเนาะลูกเนาะเอาผักกันเทลงเลยเทลงให้มันทั่วลูกเออคนเอาเอาใส่มันทั่วแล้วเฮาเอา
มีบ่บ้างบ่มีสิบเด้อมีแต่เช้า
เฮาสลาวเด้อเฮาบ่ให้คั่นเด้อลูกเด้ออ้าวตามอัตราส่วนลูกมันนี่ออนบ่แม่นสิเฮ็ดคือยำสลัดเด้อเป็นจังใดเออโอเคถั่วแล้วลูกเออคันเฮาเบิ่งคันว่ากาถั่วแล้วแม่นเฮาเอาลงภาชนะบรรจุเด้อลูกเด้อเอากลุ่มนี้เป็นจังใดลูกน้ำตาลถั่วแล้วโอ้ยตาแพงคันว่าน้ำตาลถั่วและพวกเฮาเอาลงภาชนะที่บรรบรรจุเนาะเอามาเอากระทังที่เฮาล้างสะอาดแล้วเนาะเออเอามาตั้งไว้ให้ให้นักเรียนเข้าใจเนาะว่าสูตรครูอ๊อดนี่แม่นง่ายๆคือหมากเฟืองนี่มีอยู่สามกิสามกิโลผสมกับน้ำตาลหนึ่งกิโลหลังจากนั้นเฮาซอยเป็นแว่นแบบนี้เนาะเออคนให้เข้ากันแล้วเฮาก็มาบรรจุใส่กระถางเนาะเอาลูกย่อใส่เลยเออ อ้าวเบิดเป็นที่เหียบห้อยเนาะลูกเนาะ เอาหลังจากนั้น พวกเฮาก็เอามือนี่มาเกลี่ยเกลี่ยลูก เอามือลูกนี่เออ โดยเกลี่ยเกลี่ยแบบสั้นละให้มันเข้ากันเนาะ กลุ่มนี้แม่นเป็นที่เหียบห้อยเนาะลูกพวกเฮาเอาฝามาอัดเพื่อบ่ให้ลมเข้าหลายไปกว่านี้เนาะเออบ่บ่ใส่น้ำใส่แต่ซ้ำนี่ โอเค เอากลุ่มนี้เป็นที่เหียบห้อยเนาะและภายในอีกสองอาทิตย์หรือสิบสี่วันพวกเฮาจะมาเบิ่งผลการทดลองเฮาเนาะว่ามันจะเป็นไวน์แซบหรือไวน์เน่า <laughs> เอากลุ่มเฮาสำเร็จแล้วเนาะเป็นบ่ เอาสั้นกลุ่มต่อไปเนาะ กลุ่มนี้เป็นจังไดลูกหลาคำแพง คือสีเงียบๆคือเงานอนแท้ลูกข่อย หึ กลุ่มนี้เป็นจังได เออเอาเอาใส่ลูกเอาใส่ เออฮะเด็กคือสิพอดีเนาะลูก บ่หยัดแห้งเด้อมันสิบวบเห็ดป้านขั้นสมพักบ่ได้ได้มันนี่อ่อน <laughs> แล้วเฮาก็แป้งปากมันให้สะอาดเนาะ เอากลุ่มนี้เป็นจังใดพวกลูก
กำลังยัด
เออหักษาความสะอาดเนาะกำลังหยัดลงกระปุกพอดีบ่ลูก
พอดีอาจารย์
พอดี
ผู้ยัดลงนี่ก็ดูมัน
คุยหยัดลงกระดูมันเพิ่นแซวกันอีกนะตาแพง อันเจ้าตั้งดำหรือกล้องอาจารย์ก็ฮือ
ดำอยู่แล้วอาจารย์
ดำอยู่แล้วดำดีสีบ่ตกเอาเป็นจังไดลูกแล้วแหละ
โดยอาจารย์
โอ้ถือว่ากวดน้ำตาลลงอีกลูกกวดใส่ให้มันเบิด
พอดีเป๊ะ
แม่นพอดีหลังจากนั้นพวกเฮาเอาฝากระตุกอัดเนาะลูกเนาะเอออัดเลยเพื่อบ่ให้ล้มเข่าลายเนาะ เออ เอาบาดนี้เป็นที่เฮียบห้อยเนาะเฮาพวกเฮาพากันเกียมเกียมอัดเนาะลูกเนาะเอาอัดเลย เออเยี่ยมนี่เอากลุ่มเฮาเป็นจังไดสำเร็จบ่ลูก เอาดีใจเนาะ เรียบร้อยแล้วขอเสียงเย่ดังๆแน่ จากกลุ่มนี้เนาะนี่เป็นจังใดมาเบิ่งกันเฮียบห้อยแล้วบ่ลูก
แซ่บกว่าหมู่กลุ่ม
แซบกว่าหมู่อ้าวสิแซบหรือบ่แซบถ้าฟังผลในอีกสองอาทิตย์ว่ามันจะเป็นไวน์ที่กินได้หรือไวน์เน่าเนาะลูกเนาะ
ได้
<laughs> เอาสั้นอัดฝาลูกอัดฝา เอาเป็นอะไรพวกเขาสำเร็จไปด้วยดีเนาะขอแสดงความดีใจนำ เอาฉะนั้นการจัดกิจกรรมหรือว่าเฮ็ดไวน์หมักเฟืองเฮากะได้เบิดในซัมนี้เนาะเออและอีกสิบสี่วันหรือว่าสองอาทิตย์พวกเฮาจะพากันมาซิมไวน์ใหม่เนาะพวกลูก เป็นอะไรในการเฮ็ดกิจกรรมมื้อนี้ม่วนหลายบ่ โอกาสหน้ามีคลิปใหม่เนาะให้ติดตามแม่นบ่ ฉะนั้นอย่าลืมเนาะทั้งท่านผู้ใดแด่ที่ว่าคิดว่าช่องครูอ๊อดมีประโยชน์เนาะเออก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องครูอ๊อดสวนครัวให้ได้ถ่ายคลิปดีๆต่อไปเนาะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง เฉพาะคลิปนี้ บายบาย